ความสุขไหมแต่มันมีความสุขนะในการที่ซื้อในสิ่งที่เราชอบแต่สุดท้ายผมรู้สึกว่า
เออ
คือแบบที่ชอบจริงๆเลยอ่ะ
เออ
คือแบบได้ไปซื้อของแบบ เอาไปบริจาคคนที่เขาไม่มีกิน
อ๋อ
คือแบบผมรู้สึกว่า
ความสุขเนาะ
อืม
มันเห็น moment ของคนที่ได้
มันเห็นอืม
การได้ให้
รับปะ
คือมันได้คิดแบบสมมติว่าเราได้ให้ตังค์คนที่เขาต้องการจริงๆอย่างเช่นผมขับรถไปแล้วผมติดไฟแดงอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม
แล้วผมเห็นคนเขาขายของอยู่ข้างทาง
ครับ
ผมรู้สึกว่า คนเนี้ยกูให้พี่เขา1,000
อืม
วันนี้เขากลับบ้านไปอะเขาเอาไปอวดแม่แน่นอนเขาแบบอารมณ์แบบ
อืม โอ้
แม่เจอคนใจดีคนหนึ่งอะแม่งเขาแบบให้แบบผมมา1,000อะไม่ต้องขายแล้ววันนี้แม่วันนี้เราไปกินชาบูกัน
อืม ครับ
คือแบบผมรู้สึกว่ามัน คือผมจินตนาการไปถึงตรงนั้นแล้วว่า
อืม
ถ้าผมให้เขาวันเนี้ยเขากลับบ้านไปเขามีความสุขแน่ๆนอกจากตัวเขาเองที่เขามีความสุขแล้วกลับบ้านไปเขาก็น่าจะมีคนอีกหลายคนในครอบครัวเราที่เขาได้ซื้ออะไรที่แบบนึกออกปะ
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าผมมีเงินพันล้านผมคงช่วยคน
อือหือ